สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้บ้านสวนไม้ประดับนำคุณผู้ชมมาชมเสน่ห์จันทร์ประกายดาวกลายนะครับคุณผู้ชมครับ ครับคุณผู้ชมครับอย่างที่คุณผู้ชม ได้ชมอยู่ตอนนี้นะครับเป็นเสน่ห์จันทร์ประกายดาวทั้งเสน่ห์จันทร์ประกายดาวธรรมดาและก็เสน่ห์จันทร์ประกายดาวชมพูนะครับวันนี้นี่ครับพระเอกของงานวันนี้นั่นก็คือเสน่ห์จันทร์ประกายดาวกลายครับคุณผู้ชมครับ ซึ่งวันนี้นอกจากจะให้คุณผู้ชมได้ชมแล้วก็จะนำคุณผู้ชมมา ชมวิธีการยกยอดนะครับเสน่ห์จันทร์ประกายดาวกลายว่าวันนี้ จะรอดหรือไม่นะครับเพราะว่ายกยอดเสน่ห์จันทร์ประกายดาวกลายก็เพิ่งจะทำครั้งแรกวันนี้แหละครับ เหตุผลหลายประการที่ต้องถามว่ารอดไหมเพราะว่าเสน่ห์จันทร์ประกายดาวกลายอย่างที่ท่านเห็นนี่นะครับนี่ฮะ กลายจนไม่มีสีเขียวก็มีมีสีเขียวแซมมานิดหนึ่งก็มีนะฮะ นะครับหรือบางอันก็จะมีแบบนี้นะฮะคุณผู้ชมครับ ดังนั้นการส่องข้อแสงก็คงจะมีปัญหาอย่างแน่นอน นะครับก็เลยต้องใช้คำว่ายกยอดครั้งนี้รอดหรือไม่รอดนะครับคุณผู้ชมครับก็มาลุ้นกันนะครับ ครับปัจจุบันเสน่ห์จันทร์ประกายดาวนะครับก็เนี่ยฮะถ้าเกิดว่า ต้นไหนที่มีการกลายนะครับก็จะต้องศึกษาให้ดีนะครับว่ากลายเพราะเหตุใดนะฮะสภาพอากาศนะครับหรือว่า เป็นเพราะว่าระบบ เรื่องของอาหารนะครับ ปุ๋ยธาตุอินทรีย์ในดินหรือเปล่านะครับดังนั้นตรงนี้ก็สำคัญนะครับคุณผู้ชมครับ และปัจจุบันนะฮะอ่านี่ต้นของผมนี่ต้นนี้อันนี้ชมพูครับคุณผู้ชมครับ ดูไปดูมาเหมือนบุษราคัมเลยนะฮะ <laughs> ก็ ก็สวยไปอีกแบบนะครับคุณผู้ชมครับถ้าเรามองให้เห็นความสวยงามของ อ่าประกายดาวนะครับก็จะมีประมาณนี้ครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยว วันนี้นะครับคงไม่ได้นำคุณผู้ชมมาชมเรื่องราคานะครับเพราะว่าในเน็ตก็คุณผู้ชมสามารถหาเองได้นะครับ วันนี้จะมาเนี่ยฮะเราจะหั่นข้อตาตรงนี้เลยนะครับ เราจะหั่นข้อตาเสน่ห์จันทร์ประกายดาวกลายของเรานะครับ เป็นต้นไม่ใหญ่นะครับผู้ชมแต่อายุก็หั่นได้แล้วตอนนี้นะฮะไม่ใหญ่ดังนั้นน่าจะหั่นได้อยู่ไม่กี่ไม่กี่ข้อตานะครับ ส่วน ยอดเราก็จะเอาไปชำน้ำนะฮะเพราะว่าไม่มีรากนะครับ ส่วนตัวแม่เราก็จะเก็บไว้ที่เดิมนะครับส่วนที่เหลือเราก็จะหั่นเป็นข้อตาเพื่อที่จะนำมาเพาะนะครับ ครับคุณผู้ชมครับอย่างที่ผมนำเรียนไปเมื่อกี้นะครับเสน่ห์จันทร์ประกายดาวกลาย ใน เว็บไซต์หรือในเพจของอินเทอร์เน็ตก็มีการ จำหน่ายกันค่อนข้างจะมีสูงบ้างมีลดลงมาบ้างนะครับก็มีตั้งแต่ราคา เจ็ดร้อย เก้าร้อย หนึ่งพัน สองพัน ขึ้นไปนะครับคุณผู้ชมสามารถที่จะเช็คได้นะครับ ก็ ถือว่าอยู่ในราคาที่ใช้ได้ทีเดียวนะครับ ครับคุณผู้ชมครับอย่างที่ท่านเห็นอยู่ตอนนี้นะฮะของผมกลายบางใบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ บางใบก็ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า นะครับ บางใบก็ประมาณนี่นะฮะ เอ่อ ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับหรือ อ่า หกสิบ สี่สิบ นะครับก็จะประมาณนี้ เดี๋ยว อ่าจะใช้หลักการในการ ยกยอดเหมือนกับเสน่ห์จันทร์ทั่วไปนะครับเพียงแต่ว่า ต้องได้ลุ้นครับคุณผู้ชมครับก็เสน่ห์จันทร์ทุกชนิดนะครับก็เป็น ไม้มงคลเสน่ห์เมตตามหานิยมนะครับ เหมาะสำหรับการปลูกเลี้ยงไว้ที่บ้านหรือหน้าร้านนะครับเพื่อการค้าการขายที่ เจริญรุ่งเรืองมีคนมาอุดหนุนไม่ขาดสายนะครับนี่เป็นความเชื่อนะครับ แต่หากพูดถึงความงดงามของใบเสน่ห์จันทร์ว่าจะเป็นเสน่ห์จันทร์บุษราคัมเสน่ห์จันทร์ประกายดาว หรือแม้แต่เสน่ห์จันทร์ทั่วๆไปว่าจะเป็นเสน่ห์จันทร์โกเมนโกเมนด่างเสน่ห์จันทร์แดงเสน่ห์จันทร์แดงโบราณหรือเสน่ห์จันทร์อื่นๆนะครับก็มีรูปลักษณ์ใบที่สวยงามเฉกเช่นเดียวกันนะครับดังนั้นเสน่ห์จันทร์ทุกชนิดถือว่านอกจากได้ชื่อที่เป็นมงคลแล้วนะครับยัง เป็น ไม้ประดับที่สวยงามให้ความ ความสุขกับเจ้าของผู้เลี้ยงอย่างแน่นอนทีเดียวครับ ครับคุณผู้ชมครับ ถ้าจะ พูดถึง นอกจากเรื่องของราคาเรื่องของความสวยงามแล้วนะครับเสน่ห์จันทร์ประกายดาวก็ถือว่าเป็นพืชชนิดหนึ่งที่เป็นพืชฟอกอากาศชั้นดีเลยทีเดียวนะครับดังนั้นก็หลายๆท่าน อาจจะนำมาปลูกเลี้ยงไว้ในบ้านเรือนก็ได้นะครับเพียงแต่ว่าการสังเคราะห์แสงของเขานั้นก็จำเป็นเช่นกันดังนั้นก็ถ้ามีการเอามาในไว้ภายใน บ้านเรือนก็ต้องให้เขาออกไปรับแสงบ้างนะครับคุณผู้ชมครับ ครับเสน่ห์จันทร์ประกายดาวนะครับหลังจากที่เขากลายเป็นลักษณะ กลายทั้งใบหรือกลายบางส่วนนี้นะฮะ ก็ทำให้ผู้ปลูกก็คงจะมีสองอย่างครับหนึ่งก็คือกังวล สองก็คือดีใจที่ได้ ถือว่าเป็นไม้ประดับอีกชนิดหนึ่งขึ้นมานะครับครับคุณผู้ชมครับวันนี้อย่างที่นำเรียนไปแล้วเราจะมีการหั่นข้อตายกยอดนะครับแล้วก็ชำน้ำสำหรับเสน่ห์จันทร์ ประกายดาวกลายของเราต้นนี้นะครับ ครับคุณผู้ชมครับอย่างที่ท่านเห็นตอนนี้นะฮะ เป็น เสน่ห์จันทร์ประกายดาวกลายนะครับที่ผม เลี้ยงไว้ก็น่าจะมีอายุพอสมควรอยู่ครับ ซึ่ง แต่ละใบอย่างที่ท่านเห็นนะครับก็กลาย ตั้งแต่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ หกสิบ สี่สิบ <laughs> ประมาณนี้ครับคุณผู้ชมครับ ดังนั้นก็ เราจะมาหั่นข้อตาและมาลุ้นกันนะครับอุปกรณ์ครับนี่ครับเราจะชำน้ำด้วย แก้วของเราเนี่ยนะฮะ ทรงตื้นนิดหนึ่งนะฮะเพราะว่าต้นเขาค่อนข้างเล็กนะครับ ทีนี้ระยะการหั่นก็จะหั่นประมาณนี้ครับเพราะว่าเราจะเหลือข้อตาต้น แม่เขาไว้ด้วยนะครับ คัตเตอร์ผมก็พยายามเลือกคัตเตอร์ที่ใช้ใหม่ๆนะฮะไม่ใช้คัตเตอร์เดิมนะครับเพื่อให้เขา เกิดแผลแล้วก็เกิดความ สะอาดนะครับนั่นเองนะฮะไม่เกิดเชื้อรานั่นเองนะครับดังนั้น การหั่นข้อตาในจุดนี้ผมขออนุญาตไปอย่างเร็วเลยแล้วกันนะครับเพราะว่า จริงๆก็หั่นไม่ยากเพียงแต่ว่าเราก็ไม่อยาก เราอยากเช็คที่ตาของเขาก่อนว่าตาของเขานั้นอยู่จุดไหนบ้างนะครับเพียงอีกอย่างหนึ่งก็คือเราไม่ได้เอาทั้งต้นเขาออกมา ดังนั้นการหั่นข้อตาตรงนี้ก็ต้อง ใช้ความระมัดระวังนะครับ carefully สักหน่อยนะครับคุณผู้ชมครับ เรียบร้อยครับคุณผู้ชมครับได้มาแล้วเรียบร้อยนะครับ ถัดจากนี้ไปเราก็จะ นำปูนแดงนะครับมาทาปิดปากแผลเขาไว้นะครับคุณผู้ชมครับและใบนี้เราจะเอาออกครับเพราะว่าเราจะชำน้ำ เพื่อให้เขานั้นได้หนึ่งก็คือตั้งตรงและก็นิ่งนั่นเองนะครับตอนนี้เรา ใช้ปูนแดงนะครับทาต่อของต้นเสน่ห์จันทร์ประกายดาวกลายของเราก่อนนะครับ ครับคุณผู้ชมครับต่อไปเราก็จะ หั่น ตรงยอดของเขานะครับเพื่อที่จะนำยอดของเขานั้นมาชำน้ำนะครับ ส่วนใบที่ผมฉีกออกเพราะว่าจะทำให้ เวลาเราวางมันจะวางลำบากนิดหนึ่งนะครับดังนั้นก็เลยต้อง เอาใบออกนะครับเป็นการลดการคายน้ำด้วยส่วนหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับ ที่สำคัญในส่วนนี้นะครับเราต้องจัดการกับเปลือกที่หุ้มมากับลำต้นของเขาก่อนนะครับ ครับขั้นตอนสำคัญอีกขั้นตอนหนึ่งนั่นก็คือเราต้องมาดูว่าตาของเขานั้นอยู่จุดไหนบ้างนะครับส่วนรากนี่เราเอาออกเลยก็ได้นะครับคุณผู้ชมครับ ตัวนี้เราเอารากออกหมดออกเลยนะครับ ส่วนข้อตาของเขาเราก็เช็คดีๆนะครับ ว่าเราจะหั่นโดยเอาไปชำน้ำส่วนไหนได้บ้างนะครับ ซึ่งทุกครั้งที่เรามีการ เปิดปากแผลนะครับอย่าลืมนะครับผู้ชมครับเราต้องมีการ ทาปูนไม่ว่าจะเป็นปูนแดงหรือปูนขาวก็แล้วแต่นะครับทุกครั้งเลยนะครับก่อนชำน้ำอันนี้ก็อยากจะฝากนิดหนึ่งก็คือพยายาม ทาแล้วก็ปล่อยให้ปูนแห้งก่อนแล้วกันนะครับก็จะประมาณนี้ครับคุณผู้ชมครับ ก็จะประมาณนี้เดี๋ยวพอแห้งสัก หน่อยเราก็จะชำน้ำนะครับ ซึ่งในน้ำเราก็จะผสม น้ำยาเร่งรากลงไปนิดหนึ่งครับคุณผู้ชมครับในน้ำนะฮะ ซึ่งการชำน้ำเดี๋ยวผมมีตัวอย่างให้ดูนะครับว่าการชำน้ำ ตัวอย่างที่เคยชำแล้วโดยการชำแต่ไม่ใช่เสน่ห์จันทร์ประกายดาวกลายนะครับ อย่างที่นำเรียนว่าประกายดาวกลายนะคำครั้งแรกนะครับ นะครับ ซึ่งก็ค่อนข้างจะ ไม่รู้จะรอดไม่รอดอย่างว่านะครับ เพราะว่าใบของเขานั้นมีสีเขียวค่อนข้างน้อย รากเราเอาตัดโดยตรงนี้นะครับคุณผู้ชมครับ เราก็จะนำลำต้นส่วนนี้นะครับมา หั่นข้อตานะครับ ซึ่ง มีไม่ยาวเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้ก็น่าจะได้สักประมาณ สี่หรือห้าข้อตา ไม่เกินนี้นะครับ คิดว่าประมาณนั้นนะครับ เพราะว่า ถ้าเราหั่นข้อตาบางเกินไปนะครับ สารอาหารที่มีอยู่ในข้อก็อาจจะเลี้ยง เลี้ยงตาของเขาที่เกิดมาใหม่ไม่พอนะครับ ดังนั้นก็ไม่ไม่มากไม่น้อยจนเกินไป ถ้ามากเกินไปก็ จริงๆมากอะดีนะฮะ มากดีก็คือเพราะว่ามันจะทำให้ต้นนั้นสมบูรณ์นะครับ แต่ว่ามันก็ทำให้เรานั้นอาจจะมีตาเกิดขึ้นมาสองต้นนะครับ ต้นอ่อนเกิดขึ้นมาสองต้นนะครับ ก็อันนี้เป็นขั้นตอนการหั่น คุณผู้ชมครับ หลายๆคลิปผมได้ทำการผ่าหรือหั่นข้อตา เสน่ห์จันทร์ ท่านก็สามารถที่จะ ทำตามได้นะครับ หลายๆคลิปนะฮะ โดยเฉพาะช่วงหลังๆผมจะหั่นข้อตาบ่อยมาก เนื่องจากหลายๆต้นไม่ว่าจะเป็นเสน่ห์จันทร์โกเมนธรรมดาโกเมนด่างจันดำ นะครับ โตเต็มที่ครับคุณผู้ชมครับ พอโตเต็มที่ใบของเขาก็จะเล็กลงฮะ พอใบเล็กลงปั๊บเนี่ยนะฮะ เราวิธีการก็คือต้องยกยอดนะครับ เพื่อให้ต้นแม่เขาแตกนะครับ หน่อใหม่ขึ้นมา แล้วก็ ลำต้นเขาก็สามารถที่จะนำมาหั่นข้อตา นะครับ หรือผ่าตานี่แหละครับ เพื่อให้เกิดต้นใหม่อีกนะครับ ประมาณนี้ครับคุณผู้ชมครับ ได้แล้วสามใช่ไหมครับ อ่า ดูอีกทีซิว่าจะหั่นได้อีกไหมนะครับ ก็จะมีข้อตาให้เห็นอย่างชัดเจน อ่ากล้องอยู่ทางนี้ครับ ไม่ใช่ครับ <laughs> เอ่อต่อ โอเคครับ อาจจะมันกล้องอาจจะไม่ชัดนิดนึง อ่า โอเคครับ ก็ได้เป็น นี่ฮะ ได้เป็นสอง สองข้อนะครับ นะฮะ อันนี้ก็มีตาเห็นอย่างชัดเจนตรงนี้ครับ นี่ครับ ฮะ มีสองเลยนะฮะ อันนี้ก็มีเช่นเดียวกันนะครับ นี่ครับ ก็อย่างที่นำเรียนไปแล้วนะครับว่าสำคัญถ้าเราเปิดปากแผลเมื่อไหร่ก็ต้องทาปูนแดงนะครับ ก็ได้ประมาณนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ ได้ห้าข้อตา นะครับ ส่วนทั้งห้าข้อตาจะ รอดหมดหรือเปล่าก็ยังต้องลุ้นอีกรอบหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับ บางที ข้อตาเสน่ห์จันทร์บางชนิด เช่น ข้อตาเสน่ห์จันทร์เขียวที่ผมเคยทำไปเนี่ยเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เสน่ห์จันทร์โกเมนธรรมดานี่ก็ก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเคยทำมาแล้วนะครับ แล้วก็เสน่ห์จันทร์โกเมน เดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมดูดูโกเมนด่างนะครับ โกเมนด่างนี่ผมเพิ่งทำไปเมื่อวันที่เจ็ด วันนี้วันที่สิบ สิบเจ็ด นะฮะ วันที่ถ่ายทำนี้นะฮะ ก็สิบวัน เราจะไปดูว่า สิบ วัน เสน่ห์จันทร์โกเมนด่างที่ผมชำ ชำโดยใช้สแฟกนัมมอสแช่น้ำธรรมดาไม่มีการอบนะฮะ นั้นผลเป็นยังไงนะครับ ลองดูซิว่า สิบ วัน สิบ วันก็เกือบเกือบสองอาทิตย์นะฮะ อาทิตย์กว่าๆเป็นยังไงเดี๋ยวจะให้ดูให้ชมนะครับคุณผู้ชมครับ ก็เรียบร้อยเดี๋ยวเราจะตากให้แห้งก่อนนะครับ ก็ได้ ห้า ชิ้นตาครับ ซึ่ง ห้า ชิ้นตานี้เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ทุกท่านให้ คุณผู้ชมทุกท่านได้ได้รับทราบเป็นข่าวๆไปนะครับ เดี๋ยววันนี้จะอัปเดตตัวที่เสน่ห์จันทร์โกเมนด่างนะครับที่ ที่มีการผ่าไปแล้วเมื่อวันที่เจ็ด สิบ วันนะครับนับย้อนหลังไปสิบวันนี่ครับผู้ชมครับก็หลักการง่ายนิดเดียวนะครับไม่มีรากเราจะชำน้ำแต่ถ้ามีรากเราจะชำทราย นะครับส่วน ท่านผู้ชมมีเทคนิควิธีการอื่น ที่ดีกว่าหรือที่เคยทำแล้วได้ผลนะครับก็คอมเมนต์มาแบ่งปันกันนะครับคุณผู้ชมครับ ทุกท่านก็จะได้แบ่งปันกันเพราะแต่ละท่านนั้นจะมี วิธีการที่แตกต่างกันออกไปนะครับบางครั้งสภาพอากาศแต่ละที่ก็แตกต่างกันแสงแตกต่างกันนะครับ บางทีการชำน้ำอาจจะให้ผลดีกับสภาพอากาศอีกแบบหนึ่งหรือแสงอีกแบบหนึ่งก็เป็นได้นะครับนี่ครับคุณผู้ชมครับที่ชำน้ำไว้ ท่านผู้ชมจำได้ไหมครับนั่นคือเสน่ห์จันเขียวครับที่ชำน้ำไว้ตั้งแต่ตอนนั้นนะครับตอนนี้ใบเก่าใบเก่านี่ โรยไปแล้วนะครับนี่เป็นใบใหม่นะฮะนี่ครับก็ชำน้ำก็ได้ผลครับคุณผู้ชมครับนี่ฮะก็เกิดรากของเขาขึ้นมา ก็พอสมควรนะครับยังไงก็ก็รอดแน่ๆแบบนี้นะฮะ นะครับแบบนี้รอดแน่ๆนะครับก็อันนี้ก็อาจจะยุ่ยไปละนะครับ แต่ว่าน้ำถามว่าเปลี่ยนไหมเปลี่ยนนะฮะผมเปลี่ยนผมไม่เปลี่ยนบ่อยนะครับผมเปลี่ยนทุกเจ็ดวัน นะครับเจ็ดวันเห็นสภาพน้ำเปลี่ยนสีไปผมก็จะเปลี่ยนแต่นี่ตัวนี้คือตัวล่าสุดนะครับสีก็เลยออกจะเป็นสีน้ำตาลสี โอวัลตินสีกาแฟสีชาแล้วนะฮะนี่นะครับคุณผู้ชมครับ ก็ ถือว่าได้ผลนะฮะถือว่าได้ผลอันนี้หมายถึงว่าเสน่ห์จันเขียวนะ <laughs> เสน่ห์จันเขียวที่ที่แช่นะครับที่ชำน้ำแล้วนะครับได้ผลนะฮะคุณผู้ชมครับ นี่แหละครับก็ เป็นหนึ่งในวิธีการชำน้ำยกยอดมาชำน้ำก็ได้ผลนะครับส่วน ประกายดาวกลายของเราจะได้ผลหรือไม่ก็ ลุ้นต่อไปนะครับ ครับคุณผู้ชมครับเราก็จะมาดูอุปกรณ์นะครับเหมือนกับที่ผมเคยชำเสน่ห์จันทร์โกเมนด่างหรือเสน่ห์จันทร์เขียวนะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับ เราจะใช้ข้อตานะครับ เวลาเรานำข้อตาไปลงนะครับ เราจะเอาส่วนที่เป็น ตานะครับ ลงไปข้างล่างนะครับ คุณผู้ชมครับก็มีวัสดุก็ประมาณนี้ครับ นี่เราเป็นกล่องใส่อาหารเก่านะครับทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับ จากนั้นสำคัญที่สุดก็ตรงนี้แหละครับสเฟกนัมมอสแช่น้ำ ผมใช้ ตัวกันเชื้อรานะครับ ลงไปด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ เพื่อให้เขา กันเชื้อราไว้ด้วยในตัวนะครับ ซึ่งสเฟกนัมมอส ก็ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่า เสน่ห์จันทร์โกเมนด่างที่ผมได้ เพาะไว้นะครับ เมื่อวันที่เจ็ดที่ผ่านมานะฮะ เจ็ดตุลาคมนะที่ผ่านมา วันนี้สิบเจ็ดวันถ่ายทำเนี่ยว่าสิบเจ็ดตุลา สิบวัน จะมีอะไรให้เราได้เห็น งอกออกมาให้เราได้ชื่นใจบ้างหรือยังนะครับ ซึ่งหลักการก็ใช้หลักการเดียวกันนี้นั่นคือใช้สเฟกนัมมอสแช่น้ำนะครับคุณผู้ชมครับ ไม่ ผมมีใช้วิธีการแบบไม่ได้ไม่ได้อบนะฮะคุณผู้ชมครับ ก็ หลังจากที่เพาะเอามาชำไว้แล้วเราก็เราก็ปล่อยไว้เลยนะครับ ในสภาพอากาศ ตามธรรมชาติเลยนะครับ ที่โล่งเลยนะครับคุณผู้ชมครับ ของเรามีแค่ห้าชิ้นตานะครับ แต่ว่า ตัวเพาะเราใหญ่ไปนิดหนึ่งก็คงไม่เป็นไรนะครับ ดีกว่าแคบหน้านะครับ ก็ได้ประมาณนี้ครับคุณผู้ชมครับ อย่าลืมนะครับ บีบให้หมาดๆ ก็ใช้ ที่เป็นข้อตานะครับ นะครับ คว่ำลงครับ อือฮึ นะครับ ประมาณนี้ครับ วางธรรมดาได้เองครับคุณผู้ชมครับ วางให้เขานิ่งๆสักนิดหนึ่ง นะฮะ เช่นกันครับ เราก็เอาข้อตาลง นะครับ ท่านผู้ชมท่าน ใดมีเทคนิควิธีการอื่นๆ อยากจะแบ่งปันก็เรียนเชิญได้เลยนะครับ เห็นหลายๆท่านชำทรายก็มีนะฮะ ก็วิธีการใดที่ทำแล้วได้ผลนะครับ ก็ถือว่าเป็นวิธีการที่เราสามารถนำมา ต่อยอดได้นะครับ หรือจะเปลี่ยนเป็นวิธีการอื่นๆบ้างลองวิธีอื่นบ้างก็ไม่เป็นไรนี่ครับผมเรียบร้อย ห้าชิ้นตาเสน่ห์จันทร์โกเมนเสน่ห์จันทร์ประกายดาวกลายนะครับคุณผู้ชมครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ง่ายนะครับคุณผู้ชมครับ สามารถทำได้นะครับใครๆก็ทำได้นะครับ ทีนี้จากจะให้คุณผู้ชมได้ดูครับ ที่ผมชำไปแล้วเมื่อวันที่วันที่เจ็ดตุลาที่ผ่านมานะครับ ว่าวันนี้ สิบเจ็ด สิบ วันเป็นยังไงบ้างเนี่ยครับคุณผู้ชมครับ นี่เป็น โกเมนโกด่างครับโกเมนด่างนะครับ นี่คือโกเมนด่าง คุณผู้ชมพอมองเห็นภาพอยู่นะครับ นั่นครับเห็น แตกออกมาแล้วใช่ไหมครับคุณผู้ชมครับ แตกออกมาแล้วเดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูครับนี่ครับ เห็นไหมฮะนี่ครับ เนี่ยครับเห็นไหมเห็นนะฮะนี่ครับแต่ละอันก็ เห็น ผลผลิตออกมาแล้วนะครับว่าวิธีการนี้ก็ถือว่าใช้ได้ทีเดียวนะครับ อาทิตย์กว่าๆครับคุณผู้ชมครับไม่ถึงสองอาทิตย์สิบวันนะครับสิบวัน ก็ได้ประมาณนี้ วันนั้นผมได้ถ้าผมจำไม่ผิดได้สิบ สิบหกชิ้นตาหรือไงนี่แหละครับ นี่แหละครับก็โกเมนด่างครับ โกเมนด่างนะครับ คุณผู้ชมท่านใดสนใจลอง อินอ่าลองเช็คมาดูนะฮะ ปกติก็ ชอบเพาะนะครับคุณผู้ชม ท่านใดสนใจโกเมนด่างลองลองถามเข้ามาดูนะครับ อันนี้ก็เป็นที่นี้มีอีกชุดหนึ่งนั่นก็คือก่อนหน้าโน้นนะครับผมทำ จันดำครับแต่จันดำเนี่ยภาพอาจจะยังไม่ค่อยชัดบางก็จะมีไม่กี่อันนะฮะที่ที่ ที่เห็นภาพแล้วนะครับบางอันก็ยังยังไม่เห็นนะฮะ อันนี้ก็เป็นอันนี้ดำครับเสน่ห์จันดำ นะครับ อันนี้ก็เป็นการทดลองเหมือนกันนะครับเพราะเสน่ห์จันดำปกติก็จะ แยกหน่อมากกว่าที่จะใช้วิธีการผ่านะครับแต่มันต้นเขาใหญ่แล้วนะครับเขาแก่แล้วก็เลยใช้วิธีการนี้ นี่คือผลงาน ในการชำโดยใช้สเฟกนัมมอสแช่น้ำนะครับคุณผู้ชมครับ ครับคุณผู้ชมครับที่คุณผู้ชมได้ชม ผ่านไปนั่นก็คือการ ผ่าตาเสน่ห์จันทร์ประกายดาวกลายนะครับจะรอดไหมของวันนี้ครับคุณผู้ชมครับ ก็ได้เห็นทั้งการ ยกยอดนะครับแล้วก็ชำน้ำแบบนี้นะครับคุณผู้ชมครับ นะครับซึ่งก็เป็นการชำน้ำง่ายๆแบบง่ายๆเลยนะครับ แล้วก็มีการเพาะข้อตา ที่เราสามารถหั่นจากต้นของเขาได้นะครับ นะครับคุณผู้ชมครับก็ถ้าหากชื่นชอบก็อย่าลืมนะครับกดไลค์ครับ ดังที่เห็นในภาพนะครับหรือกด subscribe นะครับติดตามนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเมื่อคลิปของเราออกก็จะได้เตือนให้คุณผู้ชมได้ มาชมสาระดีๆนะครับจากการปลูกเสน่ห์จันทร์นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องกราบขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามนะครับ ขอคุณผู้ชมทุกท่านโชคดีมีชัยมีเงินใช้จะได้ขาดมือสวัสดีครับ